อร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
คือปกติอ่ะทุกคนก็คือซื้อกินอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ราคามันพิเศษ
แม่
กดสั่งเลยจ้า
อร่อยแม่หนูชอบ
เฮ้ย
กดไหม
อันนี้ห้ามพลาด
แม่ แม่เอา
แต่แม่หนูเสื้อขาวเลย
ตกงานแล้วก็ยังมาเป็นตากล้องให้อีกอ่ะ
เอาแม่อร่อยมันจ้องอย่า
อร่อยจริงจริงจริงอร่อยอ่ะ
1,813 บาท
เตียงมาทุกคน
กูบอกให้มึงนอนเลยใช่ไหมมารีวิวแล้วมึงไม่นอน
คุณ
มึงจะไม่ได้นอนยันตีสอง
คุณมาผิดช่องเปล่า
ผิดช่องไม่เป็นไรแต่บ้านผม
นอนดิเอาเตียงนี้ไหมเอานอนเตียงนี้เป็นของมึงแล้วผมไม่มีใครเอากลับบ้านได้ เอาขึ้นไปข้างบนขึ้นขยับไปหน่อยขยับขึ้นไปหน่อยขยับขึ้นไปหน่อยไปไป
ดีจริงดีจริง
มีมามีไอ้หมี
ต้องบอกว่าผมได้ให้คุณเปิ้ลเนี่ยติดต่อซื้อเกือบอาทิตย์หนึ่ง
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเขากำลังจะมารีวิว
ไม่ใจร้อนเลยถ้าเจ๊เปิ้ลสั่งก็ได้แล้วโอ้โหนี่เขา
หาชอบไหม
ตีน้ำปีเลยเฮ้ยไรเนี่ยประเด็นอ่ะผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยไปถามร้านตรงนั้นนี่ดิ ขออนุญาตขออนุญาตโทษทีเสียงดัง
เตียงไอ้โต๊ะมึงดีมากอะสามารถรีวิวกับพื้นได้ด้วย
จริงใช่คือพอมึงเหนื่อยปุ๊บมึงนั่งเลยแล้วเวลาแอนนี่มันขายของแอนนี่มันตัวเตี้ยใช่ป่ะเวลาเลื่อนของไปของบังหน้าหมดเลยให้พูดอย่างเดียว
อะไรวะ 이거 같이
คือประเด็นนะ
อันนี้กี่วันละ
มันก็สูงเหมือนโต๊ะมันกวนตีนเหมือนกันนะสูงเกินไป
ไม่สูงเกินไป
ไม่ใช่พูดถึงว่าพอมันสูงอ่ะมันสูงแบบสุดๆเลยเนาะ
120
หนูบอกว่า
ลองปรับเล่น
นั่นแหละ
ไม่น่าเชื่อเนอะเดี๋ยวนี้ใครๆก็มาไลฟ์ที่บ้านนี่นะ
ไม่ดีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูอนุญาตหนูอนุญาต
ส่งการอนุญาต
หนูอนุญาต
เพิ่งเห็นตัวตึงตัวตึงน่ากลัว
ก็มาเดี๋ยวพี่บุ๋มก็มา
ดีแล้วไม่ผมจะบอกก่อนว่าไอตัวนี้มันมีอีกแบบด้วยนะ
ทำไม
เป็นตัวแบบเป็นตัวยู
อ๋อ
โต๊ะเนี้ยได้จากที่ได้ไหนรู้ป่ะได้จากร้านเตียงสรุปกูไปร้านเตียงกูได้โต๊ะกับเก้าอี้ไอ้เก้าอี้ที่นั่งอยู่ก็นั่นแหละคือประเด็นผมจะบอกให้ว่าคือไอ้ตัวเนี้ยสบายคือใครที่ชอบไปนั่งพิงอ่ะมันแบบสบายเลยแล้วบอกจริงๆมันจะมีตัวยูด้วยเพราะว่าทำไมรู้เจเปิ้ลผมไม่รู้เนี่ยว่ามีไลฟ์แล้วมีของมาได้ฟรีเนี่ยผมไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
มาได้อีก
ซื้อเรียบร้อยไม่ใช่ไปยกในห้องดูดิคือใช้ตัวนี้ตัวยูนอนจริงมันดีมากไอ้มันนอนมันกอดหมอนข้างข้างเลย
เอาเตียงเป็นไงเตียงเป็นไง
ดีดิกูยกไปก็โคตรหนักเลยไม่ยกเองยกคนเดียวยก อีกบ้านหนึ่ง ไปไว้
ยกขึ้นเองอะนะ
ใช้จริงยกขึ้นเองดิตัว6 ฟุตยกขึ้นเอง
ไม่บอกว่าวันหลังไรดึกก็ไปนอนได้เพราะมีเตียงให้พร้อมแล้ว
แต่พร้อมแล้วค่ะ
ที่คุณเป็นการ
ดี คือมันสบายดีนะครับคิดถึงทุกคน
ให้พวกเรานอนใช่ไหม
ใช่นี่ผมบอกให้ว่าเมื่อกี้ผมไปไหนมารู้เปล่าผมแอบ ไปนินทาพี่บุ๋มกับพี่พีทมา
จ้า
เฮ้ยผมไปเดินกับพี่พีทชั่วโมงหนึ่งนะเนี่ย
อ้าว
ผมไม่ได้อยู่ข้างในนี้เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
พี่พี
มาแล้วขายของมาอันเนี้ยเหลือ833 บาทเอง
อ่ะ830 บาทคือผมบอกเลยว่าลดเยอะมาก
เท่าไหร่
ผมซื้อมาเท่าไหร่วะอีกอัน1,600อ่ะ
ลดเยอะ
ลดเยอะลดเยอะจริง
วาย
เอาเท้าเออน่ะผม
อันเนี้ยลดเยอะ
833
เหลือ700
ไม่
วิ่งขายเลยนะ
ไม่อันนั้นรองเท้าผมขายไม่ได้รองเท้าผมเป็นพรีเซนเตอร์คนละอันกัน
ไม่มีรองเท้าอยู่ที่นี่
เออไม่มี
มันไม่เคยมีรองเท้าอยู่ตรงนี้
อะไรคือรองเท้า
ผม
เราเดินไม่มีรองเท้าไป
เรานอนเรานอน
หายไป
หมอน2,999เหลือ833
ใช่
แน็กซื้อมาเท่าไหร่บอกเขาไป
โอ้โหก็ตามราคาที่บอกนั่นแหละ ตัว1,600ตัวยู
เออ
1,600มึงขาวมาจากไหนวะเนี่ยคืออีกเออดูผิวไปกันดิ
โอ้โห ขาวจริงเพิ่งสังเกต
มึงเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
คน มีชาติตระกูล คนไม่ค่อยมีงานมีการทำก็ข่าวอย่างเงี้ยแหละ
นี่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 กามินกามิน today ชาลีอะไร today ชาลีอะไร ไม่ you ทำงาน today
ยา
ชาลี
ตรงงาน
เออ
มันตั้งนี่มานี่กันนี่มานี่เอาใหม่ดิวันนี้ today อะไร
เอาชัดๆ ดังๆ
กามินวันนี้ทำงาน
เออชาลี
ชาลีวันนี้ตรงงาน but ชาลี everyday busy.
ชอบมาก
Yeah.
เออชอบมาก
Busy.
วันนี้กามินทำงานใช่ไหมคะ
ชาลีตกงาน
ชาลีตรงงาน
แต่เป็นการตกงานที่เหมือนทำงานทั้งวันทั้งคืนอยู่ เดินวนไปวนมา
15 day ชาลีทำงานกามินตรงงาน
สลับกันสลับกันสลับกันทำงานตกงานอะไรเงี้ยเออ สบายสบาย
ทำงาน
เห็นไหมกามินยังบอกสบายเลย
สบายจริง
ใครมีไป test ไหม
สบายทั้งอันนี้
เพื่อนๆค่ะ ขอบอกว่าอันเนี้ยต้องกดค่ะ 2,999 เหลือแค่ 833 บาทนะคะ มันดีมากจริงๆ ชาลีซื้อมาพันกว่าบาท
ทุกคนชาลี buy กันนี่
ไปตอนมันแพงอ่ะ
อันนี้หนากี่นิ้วอ่ะ
อันนี้หนา
7-8 นิ้วมั้ง
เอาไปค่ะมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ
มันเป็นทำจาก memory foam นะคะหนาประมาณ
หนากี่นิ้วราคาต่างกันที่นิ้วด้วยนะ
คือมันหนักเนี่ยผมไม่ได้บอกคือมันหนักเนี่ยมันของดีนะว่าข้างในมันเป็นอะไรดีๆคือไอตัวอย่าง6ฟุตอ่ะคือเข็นกันโคตรเหนื่อยเลยแบก
ไม่นี่
ให้เราสาวขายของ มันดีตรงไหนวะเนี่ยขายของใต้โต๊ะเนี่ย
60สูง 60 กว้าง 100อะค่ะน้องแก้มบุ๋ม
อีกรุ่นหนึ่ง
น้องแน็ก
น้องแน็กอ๋อเหรอ
น้องแน็กดูอีกรุ่นหนึ่งก่อนไอ้แน็กแน็กดูอีกรุ่นหนึ่งก่อนแน็กอันนี้ออก
โอ้โหนี่มันสภาพคนตากแดด นี่มันสภาพคนตากแดดทั้ง วันทั้งคืนเหรอเนี่ย นี่มันสภาพคนแบบหน้าคนที่แบบตากแดดมาเหรอเนี่ย
ใช่ไหมอยู่ตรงนั้น
ให้พี่ไปล้างแอร์ที่บ้านครับ
อย่าให้โดน
นี่ไงไว้ข้างนี้ถ้าตั้ง
เดี๋ยวพี่ไปแบกเตียงขึ้นมาบอก
เสียงอร่อย
มาไอ้มี
ไม่
มันโผล่แล้ว
ไม่ใช่ปล่อยข้างเอามาตั้งอย่างนี้ก่อน
โอ้ยตกใจ นึกว่าผีหลอก
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
เดี๋ยวไปถึงได้
พ่อจ๋าแม่จ๋า
หมีมานี่มา
I follow you.
หมี
พ่อจ๋าแม่จ๋า
หมีมาอ้อนตุ้นเฉยเลย
รักหนูมากๆนะจ๊ะ อย่าลืมมาดู คณะลิเก ดูบอลด้วยนะจ๊ะ จ๋าเลยอยู่ไหนของเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋า
มันโผล่แล้ว
มีมาเร็วมามีมา
มีทำก่อนแล้ว
พ่อจ๋าแม่จ๋า
มีหมอนให้
ข้างหลังเขากำลังขายที่นอนกันอยู่เลยค่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
พ่อจ๋าแม่จ๋า
หมอนสองใบ
มาดู คณะลิเก
คณะลิเก
คณะครูบอล
คณะครูบอล
ด้วยนะจ๊ะ
ด้วยนะจ๊ะ
พวงมาลัยพวงมาลัย
มาลัย
พวงมาลัย
มาลัย
แบงค์พันแบงค์500
มาเลย
เยอะๆขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
รักนะ
รักนะ
หมีมา
นี่รุ่นอะไร
โอ้
เอ้ยเหมือนกับด้านป่ะจ๊ะ กับด้านกับด้าน
มีซิปถอดออกได้ด้วยนะแบบเตี้ยเนาะ
ตัวนี้เป็นรุ่น Memory Foam Cool Gel ผสาน charcoal นะคะ
ผมไม่ได้นินทาคนนานเป็นนินทาพี่บุ๋มมา
สองใบ
นานเลยแซวแซวแซว
ต่อแฟนค่ะ ตัว 3.5 ฟุตเหลือแค่ 1,953 บาทนะ ตัวนี้ทำจาก
เหลือเท่าไหร่นะ
1,953 บาท
จริงๆอันนี้คือใครชอบนอนพื้นอ่ะ
แถมหมอนด้วย
เดี๋ยวรอก่อนมันจะพองกว่านี้นิดนึง เหมือนไอ้หมอน
ตัวนี้หนา 6 นิ้ว
ต้องบอกก่อนว่าไอ้หมอนเมื่อกี้หรือว่าจะเป็นตัวยูอะไรอ่ะคุณถ้าเป็นยิ่งไอ้ตัวยูนะคุณไปแล้วคุณต้องปลุกมันก่อนปลุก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 ตั้งปั๊มนั่นก่อน
ชาลี
อะไร
อันนี้ปาตั้งกุยอ่ะ
อะไรแหละ
ปาตั้งโกปาตั้งโก
อร่อยมากอร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆ
เชื่อเขาสิมึงต้องเชื่อเขาเข้าใจไหม
อ๋อนี่ปลาตั้งโกเหรอเนี่ยโอ้โห
เอาไปเขา
ต้องกินปลาตั้งโกแล้ว
ปักตะกร้าปาตั้งโกให้หน่อยค่ะ
ปลาต้องโกอร่อยไหม
นี่คุณกำลังหลอกคนไทยอยู่เนี่ยผมตกใจ
ลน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 ระวัง
โอ้ย
ปลาต้องโกอร่อยไหม
อะไร
ขอถุงปลาตั้งโก
อร่อยดิ
โอ้โหมาค่ะแช่อิ่ม
ปลาตั้งโก เฮ้ยอร่อยยิ่งจิ้มเอผงนั่นอะอร่อย
ปลาตั้งโกนะคะถุงละ99 บาทนะคะ
Very very ถูกมากมาก
1 กิโลนะคะเพื่อน
ปาตั้งโก is 뭐였더라? 이름 뭐였죠?
ออเดอร์
เพื่อนๆ
ถุงละ1 กิโล
ก่อนว่ามันกรอบ
ใช่
ใช่มันกรอบมันหวานมันออกอมเปรี้ยวนิดๆอร่อยมาก
บอกว่า
เนาะอร่อยไหม
รสชาติกินง่าย
อ่ะกรอบไหมกรอบไหม
กรอบ
มันไม่ได้เปรี้ยวจริง
เม็ดเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
อะไร
เม็ดมันเดียวนิดเดียวเองอ่ะ
อ่ะแล้วที่ผมกลืนไปกลืนไม่ทัน
เอ้า
เกินไปแล้วเหรอ
เกินไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปโตในท้อง
เดี๋ยวมันไปเลย
อันนี้ถุงละเท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
99 บาท
โอ้โห
มาก
ราคา
99จริงๆ
น่ารักมาก
ตั้งผม
ถุงละ1 กิโลนะคะ139 บาทเหลือ 99 บาท เพื่อนๆแบบมันดีมาก
เพื่อนๆคะของสหรัฐ
ของสหรัฐนะคะ
เราเชื่อมั่นได้เลยว่าเขาแบบผ่านกระบวนการขั้นตอนที่แบบดีมากๆเลย มันหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็มะขามมันกรอบมันสดมากๆค่ะ
ไม่หวานเยอะนะคะกินได้
เปรี้ยวนิดนึง
ใช่
กรอบ
คือมะขามมันกรอบนะ
กามิน first eat
กรอบอร่อย
ใช่ปกติมะขามบางอันมันจะแบบนุ่มๆอ่ะแต่อันนี้มันคือ
ก็ดูเลยกินเม็ดไปสองอันยังอร่อยเลย
ปลาตั้งโกของกามิน
ปาตังกุ
อ่ะ
เอ้าเหรอมันต้องคายเม็ดเหรอ
ใช่อ่ะ
กินไปเลย
เหมือนกันเลยกับคุณแม่
มันแค่ฝาดๆนิดหน่อยแต่กินได้
น้องแก้มผมกับน้องแน็กก็คือกลืนเม็ด
ฉันบอกแล้วว่าสองคนนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
กลืนไปหมดละอร่อยอร่อย
พวกว่าเขาคายเม็ดกันทำไม
อ่ะได้กินน้ำมารองเท้ามาค่ะ อันนี้ปูไว้เอารองเท้ามา
เอาแล้วเราไม่ขายเจมนี่ก่อนเราไม่ขายเอารองเท้ามาก่อน
ฉันจะมาจะกดสีดำ
เอารองเท้ามาเดินบนเตียงไปเลย
เอารองเท้ามาก่อนค่ะ
รองเท้าชูค่ะเพื่อน
อันนี้รถ
อันนี้ปุงปิงมาก
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ารองเท้าชูดีนะคะ
เขาออกมารุ่นนี้คือรุ่นไหนคะ
คือพวกเราขายกันมาหลายรอบแล้ว
จริงๆวันนี้ลด40%
ใส่แล้วดีมากอ่ะ
กระโดด
พี่วันนี้ลด40%เลยค่ะ
ๆดูวันนี้ตากล้องเป็นใครคะ
ราคา
ใช้สถานที่เขาแล้วเราก็ใช้เขาทำงานถ่ายรูปด้วย
นี่
เป็นตากล้องให้ด้วย
สีนี้ก็สวยกามินสีไหนสวยอ่ะนี่
โชว์เลย
black สวย
เหรอ
สีดำเหรอ
คุณแม่ไปนั่งโชว์กับน้องได้ใส่แล้วน่ารักนะคะ นุ่ม
ล่างเอาไอ้หมอนชม
ที่หลังไลฟ์แบบนั่งอย่างนี้ได้ไหม
ใส่สบาย
ไอ้หมอนชมพู
สีนี้ก็สวยค่ะ
สวยจริง
สีนี้ก็สวย
ขอบคุณค่ะ
เตียงไว้กัน
สีนี้ก็สวย
แม่แทรกไปแล้วหนูไม่เข้าเลย
คุณแม่เชิญค่ะ
สีสวย
เพื่อนชูวันนี้ราคาดีมาก
โอ๊ยเดี๋ยวฉันแตกหลังเนี่ยน้องไม่แตกหน้าแล้วแก้มลงกลางได้ค่ะแม่มานี่มากลางกลาง
ต้องนั่งกลางอ่ะ
ที่นั่งที่นอนนั่งได้สามคนค่ะ
สีสวยสบายน่ารักมาก
นี่
ไม่ได้อ่ะสีนี้สวยไหม
สวย
สวย
สีนี้สวยนะสีนี้สวย สีนี้
สวยสวยพี่แก้มผมขายต่อแล้วอันไหน อันไหนขายราคาเท่าไหร่คะ
สวย very สบายทุกคน
ขายเท่าไหร่ยังไงอุ้ยนี่สวยนะน่ะหน้าพี่แก้มผมมานั่นน่ะ
ไหน
อันนั้นน่ะเออ
ดีใจ very สวย
มีใส่อะไรอ่ะอุ้ยนี่เบามาก
สีไหนดี
อันนี้ก็สวย
รุ่นนี้ลด
น่ะ
ไหน
อันนั้นน่ะ
เหรอ
เออสี
กามิน
กามินใส่อะไรอ่ะอุ้ยนี่เบามาก
สีไหนดี
อันนี้ก็เบามาก
รุ่นนี้ลดเยอะมากเหลือ700กว่า
ว้าว
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยอ่ะเอาทีละรุ่น
จริงๆ
มีเลือกสีเลย
เพื่อนๆชูราคาดีมากลดมากกว่า 50%ทุกคู่เลย ต้องซื้อค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยใช่ไหมคะที่ลดนะคะ รุ่นนี้ไม่เคยเห็นเลยหนูไม่เคยเห็นแต่ว่ามันนิ่มมากแล้วเมื่อกี้ลองใส่แล้ว อันนี้คือวิ่งได้กระโดดได้
นิ่มและเบามากนะคะอันเนี้ยเบามากจริง
ลด 40%นะคะอันนี้ใครเอากดได้เลยนะ ไม่ต้องลดไซส์
ซึ่งก็คือพี่บุ๋มกดอยู่
คือเอาสีอะไรดีคิดไม่ออก
2 3 4 ตอนนี้มี4สีอะ
สีสวยน่ารักน่ารักทุกคน
สีฟ้าเหรอ แล้วก็รุ่นนี้ก็
very สบาย
รุ่นนี้ก็ลด
อันนี้
รุ่นนี้เหลือ774 บาทรองเท้าแตะ
สีสวยน่ารักน่ารักทุกคน
สีฟ้าเหรอ แล้วก็รุ่นนี้ก็
very สบาย
รุ่นนี้ก็ลด
อันนี้
รุ่นนี้เหลือ774 บาทรองเท้าแตะ
ฮัลโหลกามิน
ใครมา
ฮัลโหลโอ้โหกามิน where are you Where are you
ไม่เอาไม่เอาโอ้ยขอเสีย
กามินตอนนี้ทำงาน
ทำงาน
Yeah.
Where ชาลี where ชาลี
ชาลีตรงงาน Sorry กาลัง you คนตาสวย บ๊ายบาย
ฮัลโหลอะไรไม่มีเงินในบัญชีแล้วจะมาโกงอะไรอีกไป
โอ้
เบาจริงอ่ะ
เบาจริงๆ
ไม่ปกติคือถ้าฮัลโหลกูบอกว่ากูไม่มีเงิน
สิว่าเงินกูกิน
ถามเขาสิมีให้กู้ไหมถามเขามีให้กู้ไหม
เอาไหมเอาไหม
อ่ะแม่
เอาไม่เอาฮัลโหลฮะ
กูกินหมดแล้ว
กามินเอา
เอา
รับ
อ่ะตีน่ากามินตอนนี้ทำงาน Because you don't have money. Okay. กามินสู้ๆค่ะ Okay. See you.
ฮะเขาเคยเล่นอะไรกันเลย
ขออีกสายได้ไหม
เอา
ฮัลโหลพี่แก้ผมอะพี่พีโทรมา
พี่ปูรับงานให้พี่พีเยอะๆเลยค่ะ หนูเหนื่อยแล้วค่ะ
ไหนอ่ะ
ดีมากค่ะทุกคนขออีกทีนึงขออีกทีนึงฮัลโหลพ่อเหรออยากคุยกับแม่อ้าวแม่พ่อคุยด้วย
เดี๋ยวอย่างนี้จะโทรมาทำไมฉันจะทำงาน
ครบยังโทรมาครบยัง
พอเถอะ
เอาถูกมากๆทุกคนเอาลองกดในตะกร้าดูว่าอยากได้คู่ไหนกันนะคะเพราะว่า
เบามาก
รุ่นนี้ดีมากนะ
วันนี้มาทั้งหมด 3 รุ่นเลยค่ะ เลือกเลยเลือกช็อปมี3ตะกร้า
อันนี้ก็สวยมาก อันนี้ยังไม่ได้บอกเลย
เลยนะคะ
อันนี้เรารุ่นนี้เท่าไหร่คะ
1,290 บาท
ใช่ค่ะ
ราคาป้ายยังติดอยู่ที่ 2,290 บาทเลยค่ะ
วันนี้ลด 40%
40% ลดเกือบครึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ รุ่นนี้ดังมากๆ ทุกคนรู้นะคะว่านุ่มนวดเหมือนโซฟาเลยนะคะเป็นรุ่นดังของ
โซฟา
ใช่ค่ะ เป็น
ตรงนี้ใส่แล้วเนาะน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะแม่
แล้วก็ไม่บีบเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นหูอย่างเงี้ยมันจะไม่เพราะตรงนี้มันนิ่มมันจะไม่บีบไม่บีบเวลาเราเสียบไปอย่างเงี้ย
ตรงนี้ไม่เจ็บ
ใช่ใช่ไม่เจ็บเลยแล้วก็เหมือนนวดเท้าเนาะ
มันนุ่มนะแม่เนาะตรงเนี้ย
สวย
ข้างในก็
เหมือนโซฟาเลยอะ
แล้วเขา
ทำไมทุกคนดูสบายจัง
สบายอยากอะไรตรงนี้ตลอดไป
จริง
การพูดถูกอ่ะ
การค่ะแม่
ตรงแฝกอ่ะ
แล้วค่ะ
สมรู้ใช่ไหมตรงแฝก
แปลกเหรอคะ
ที่ฝักกินมะขามไง
ใช่ไหมแม่
ใช่มะขามนี่ดีจริงๆ
แม่ไปส่งแฝก
แม่เลยอยากถ่ายจริงไหม
จริงจริงแม่
เพราะว่ามันทำให้ถ่ายจริง
ใช่ใช่
ใช่แชะ
โอเค เอาง่ายๆคือใครอยากกินมะขามก็สั่งมะขามใครอยากซื้อ
รองเท้า
ก็ซื้อรองเท้านะคะทุกคน
รุ่นนี้แนะนำเลยค่ะ รุ่นโซฟาชู
AI ไม่ชอบเลยเวลาพูดเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย
ว้าว
AI ไม่ชอบพูดเรื่องใคร
มาแล้ว
AI โอ้นี่ใส่แล้วนิ่มเท้าดีมากสวยด้วย
แจกแจกแจก
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วค่ะ
แจกจ่าย
ชอบของแซ่บค่ะ
จริงๆอันเนี้ยเนี่ยติดมีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน
อันเนี้ยหนูกินตั้งแต่เด็ก
ใส่มาม่าอย่างอร่อย
เฮ้ยทำไมรู้น่ะ
ใช่ไหมคะแม่ อันนี้มีใครกินกับมาม่าบ้าง
อร่อยมากเพื่อนๆใครเคยกินบ้างหอยลายปุ้มปุ้ย
ของแซ่บ
วันนี้นะคะเขามาโปรโมชั่นในกระป๋องเหลือแค่200กว่าบาทนะคะอันนี้ให้หนูไปหลายสิบเลย
หอยลาย
อร่อยมาก
หอยลาย
อร่อยไม้ค่ะจะไม่เปื้อนมีไหมเมื่อกี้ไปแอบกินกับตูนตูน
10 กระป๋อง 315 บาท ตอนนี้เหลือแค่ 230 บาท
ว้าว
กระป๋องละ23นะคะ จากกระป๋องละ32 บาท
ชอบกินมาก
23 บาท
โอ้โห
อร่อยจริง
กามินชอบคือกิน first time
หอยลอยทวดรสเผ็ด
ไม่เคยกินนะคะ
ใส่ไปในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอร่อย
ใช่
หอยลายหอยลาย
หอยลาย
วิวชอบมาก
จริง
อร่อยมาม่า
อร่อยมาก
อร่อยเดี๋ยวสั่งก่อน
มาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ปูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
หนูไม่เคยกิน
บะหมี่ ปูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไม่
มันมี rice together eat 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 จริงจริงจริง good
จริงอันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
คือปกติอ่ะทุกคนก็คือซื้อกินอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ราคามันพิเศษ
แม่
กดสั่งเลยจ้า
อร่อย
แม่หนูชอบ
เฮ้ยอันนี้ห้ามพลาด
แม่เอา
แม่หนูเสื้อขาวเลยตกงานแล้วก็ยังมาเป็นตากล้องให้อีกอ่ะ
เอาแม่อร่อย
อย่าโซ่
อร่อยจริงจริงจริงอร่อย
อ่ะอุ้ยเอาไปผัดต้องอร่อยมาก ใส่ไข่เจียวก็ได้อะ
ดูตากล้องลำเอียงอ่ะถ่ายแต่ใครก็ไม่รู้
อร่อยแล้ว
ก็ดูดิใครจะดูอย่างเงี้ยอ่ะดูดิ
เขาไม่น่ารักหรอ
เออ
เอาแต่น่ารัก
เอออ่ะดูดิ
เออสวรรค์
ไม่พี่เปิ้ลไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งพี่เปิ้ลอยู่นะ
อันนั้น
หนึ่งสองสาม
สวรรค์
มาดูนรกก่อน
ทุกคนอร่อย
อร่อยจริง
ของแซ่บ
เออ
ทุกคน
บ้านราคาเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆ10กระป๋อง230นะคะ จาก312 บาท
ตกกระป๋องละเท่าไหร่คะ
23 บาท
23
หอยเต็ม
นี่หวานมาก
รู้สึกว่าข้างหลัง
จะตูมอะไรดีวะเนี่ยงง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แม่กล้องทำงานดีๆหน่อยตากล้องช้าจังเลย
ตากล้องอะไรวะเบอร์รูปเลยเนี่ย
ตากล้อง
แม่กดให้ด้วย
เฮ้ยพี่ปูไล่ตากล้องออกสิไล่ตากล้องเดี๋ยวนี้จะไล่เจ้าของบ้านออกซะแล้วเป็นไง
มีใครปวดหัวไง
ไล่ตากล้องออกสิ
ตูมแบบเหี้ย
เพื่อนๆคะ
เลี้ยวไม่ทันไม่รู้จะ
ถ้าเพื่อนๆ
อะไรใครจะพูดว่าอ่ะ
แม่กดให้ด้วยนะ
เออ
อร่อยแม่อร่อยอร่อย
กินกับน้ำเก๊กฮวยเลิศทุกคน
อร่อยจริง
ทำไมเครื่องเจ๊ปูได้230เครื่องเจ๊ได้280อ่ะ
อร่อยมาก
ปูกดให้หน่อยดิ
อร่อยจริงๆนะ
ทุกคนก็คือกิน
ทุกคนไม่ขายของแล้วทุกคน
แล้ว
Eat with noodle อร่อย
ใช่ค่ะ
Yes noodle noodle เขาสวยด้วย
ไอ้ข้าวสวยร้อน
อยากกินอีกเลยอ่ะ
แย่งเจเปิ้ลมา
ทุกคนอร่อยมาก
พี่ปูได้230อ่ะ
ใช่
ไม่เคยได้อะไรถูก
ตกกระป๋องละกี่บาท
แม่ฟังจริงจังนะกดให้ด้วยทำงานอยู่
โอ้
แล้วส่งฟรีถึงบ้านด้วย
อร่อยมาก
10 กระป๋องนะคะ ปกติเมื่อตอนเด็กๆหนูชอบกินมากเลยแต่ว่ามันแพงมันก็จะซื้อได้ทีละแบบน้อย
แล้วนี่ขายเป็นแพ็คเหรอคะ
แพ็ค10ป๋องค่ะ
แพ็คละ10กระป๋องกระป๋องเท่าไหร่
230 บาท
นี่จริงๆอร่อย
23 บาท
23 บาท
จาก32น้องกัส
เจ๊ซื้อตุนกันยังคะ
ซื้อตุนไปเลยคน 20กระป๋องไป
เนี่ยเอฟของหมดตังค์ละ
หุงข้าวเลยนะหุงข้าว
ก็เอามานะทุกคนหมดเลยอ่ะ
อร่อยเลยว่าค่าจ้างวันนี้ที่เรามาทำงานกันนะของที่ต้องซื้อมาหมดแล้วนะคะ
ทุกคนอันนี้바지 아 바지라 호라이 호라이 호이라이 호이라이 don't have Korea.
ไม่มีหรอ
ไม่จริงๆ don't have Korea. Only 골뱅이. 아 골뱅이 골뱅이 뭐라고 하죠? 골뱅이. Only 골뱅이.
มันเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งอะค่ะที่คล้ายๆแบบเนี้ย
Don't have don't
แต่ว่าไม่มีหอยลาย
그러니까 바지랑은 있는데 이 통조림 캔은 없어.
ที่มาทำเป็นในกระป๋องแบบเนี้ยไม่มีหอยลายอะมีแต่ว่า
คนอร่อยมาก
ตอนนี้ทุกคนกำลัง
ทุกคนดูหิวเนาะเดี๋ยวหาอะไรมาให้ลองท้องก่อนนะคือ
อะไรอะหิวมากเลยอะ
ทุกคนหิว
หิวมากค่ะ นี่กินมา
เลยอะอยากได้อะไรแบบ
เอาให้อิ่ม
อยากได้อะไรแบบ
เอาอีก
เอาไหมคะ
เฮ้ยตกใจ
เป็นมื้อดึกเป็นมื้อดึกๆอะหิวมากเลยอะ
ทุกคนมาทุกคนซื้อนะคะใจตังเลยนะคะขอบคุณที่ช่วยนะคะ
สั่งแล้ว
อร่อย
สั่งแล้วจริงทุกคน
ที่ถึงสมัยเด็กเนาะ
หมดใช่ไหมคะมาหมดแล้วเอามาไว้ที่นี่
อันนี้바지락이 잘 나가네.
ตอนเด็กที่บ้านนี่ถ้าซื้อมาแย่งกันกิน
ใช่ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราแย่งกัน
มันแพง
ใช่ ซื้อไปเยอะแต่ว่า
ทุกคน
น้องแบบบิวชอบมากเนี่ย
อยู่ได้3 ปี ซื้อเลย
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยไรปุ้ยไรปุ้ยปุ้ยหอย
บิวซื้อที่เป็นโลอ่ะ
อันนี้น้องบิวชอบเหรอ
มาก
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้วมั้ง
เอาไม่ชอบ
ยกเลิกก่อน
แล้วตอนเด็กพี่น้อง6 คนเนาะต้องแบ่งกันกิน
เอาออกมานับตัวก่อนแล้วค่อยแบ่งกัน
โอ้โหจริงมันมีหลายตัวนะแบ่งกันได้ ตอนเด็กเนาะพี่น้อง6 คนนะคะกระป๋องหนึ่งแบ่งกันนะใช่ไหม
ใช่
นับตัวเหรอ
นับตัวแบ่งให้เท่า
แบ่งกันเหรอ
Now all eat กินกิน
เลยนะคะ
อร่อย
ที่มันใส่มาม่าเพราะอร่อยเพราะมันหวานไง
อร่อยจริง
All กินกินจริงๆ don't have Korea. โอ้โห coming first time.
โอ้
If in Korea have maybe I think Korea people very like very tough.
ก็ไม่ต้องเอากลับไปฝากน้องกันเลย
กดซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ
โคเรียนเป็นแต่หอยนางรมหรือเปล่า
เข้าใจ
เข้าใจไหม
สายพันธุ์นี้ไงเกาหลี
아니 아 잠깐만 잠깐만. Where is
ระหว่างรอค่ะ
Where is drink? Come in, come in.
อ๋อนี่ต้อง
ใครที่อยากยังไม่ซื้อ
Only
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ลงได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาร์กหน้ากันแล้ว
เก่งเก่งมาก good idea จริง
เราจะไม่ไปไหนกันแล้วเราจะนั่งอยู่เนี่ย
เอาใครมาร์กหน้านอนบ้าง
ออกค่ะ
ออกอ่ะ
มาร์ค
ใครอยากมาร์กหน้านอน
มาค่ะเอาใครจะเป็นคนมาร์กมานอนค่ะ
แค่ที่โทรกันก็ดีเหมือนกันนะมาร์กหน้านอนเอาใครอยาก
เดี๋ยวมาให้
โอ้พี่ปู
เอาที่มา
드링 จริงๆ good.
I know นะ
Yeah.
สำหรับใครนะคะที่อยากมาร์กหน้านะคะมานี่เลยขยับขึ้นหน้านิดนึง
มาใกล้ๆค่ะ
เอาไว้ถึงเวลามาแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ
จะลุกก็ยากเหลือเกิน
มาหน้าแล้วก็ไปนอน
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะขายกันตรงนี้ตลอดไป
ระบบแนวนอน
เอาบอกออกไหมเอ่ย
เราจะอยู่กันอย่างนี้ตลอดไป
เราจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปพี่ซันอ่ะโหลดลงมาเลยดีกว่าหนูว่าแล้ว
โอ้หลัง
เดี๋ยว
ว้าวเร็วไหมคะ
ว่า
มาเสียบได้ยังคะ
เออไปให้สุด
โหลดมาเลย
โอเค
โหลดตามมาเลย
เลย
จะได้ไม่
พี่ปูระวังหัวค่ะ
เอายังนี้เหรอ
เอ้า
พอยัง
ไม่ใช่หมายถึงหนูให้เอากล้องโหลดมา
อย่างนี้ก็ได้นะ
เอ้าเราไม่ได้ให้เอากล้องมาลง
มันไม่เห็น มันมองไม่เห็นลูกอยู่ตรงนั้นไม่เห็น
สูงสุดกดเลข3
น่ารัก
แล้วเป็นไงคะ
วุ่นวาย เป็นร้านค้าที่วุ่นวายมาก
เจ๊ขายโต๊ะได้ไหมหาโต๊ะมาขายด้วยดิ
เออ
เออ มา
จบ
มา
ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป
อันนี้นะคะอุ้ยกามินต้องขายเนี่ยเนี่ยเป็นเซรั่มที่นี่ของเกาหลีได้ปะได้ไหมกามินขายได้ไหมกามินขายได้ไหมไม่ได้ไม่ได้กามินขายไม่ได้เดี๋ยวขายเอง
นี่เราจะขายกันอย่างนี้
กามินขายไม่ได้เดี๋ยวขายเองอันนี้นะคะเป็นเซรั่มนะคะ
ลูก
ตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวหนูปาดหน้าอย่างนี้เลย นี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นเซรั่มนะคะของเกาหลีนะคะอันนี้ซึ่งเขาได้รับการ
Made in
ทด